กันเลย อ่ะไม่เท่าละ
ไอ้นี่หรือเปล่ามอไอ้ เหมือนมอไซค์อ่ะ
มอไซค์
แล้วมันขับในน้ำยังไงก่อน
กูไม่รอดละ
สกูตเตอร์
แสบคอ
อันนี้คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
<laughs> ก็แบบว่าก็เนี่ยเขากำลังอันนี้กันไงเรื่องนั้นน่ะ
อ่าเคลียร์อยู่
และอีมามีก็คือนั่งแบบเต็งนั่งแบบกินอีนี่เต็งอีนี่กินอีนี่เล่น
อะไรอ่ะ
ไอ้รูปเนี้ย หนึ่งภาพล้านความรู้สึกอะ
อ๋อ อุ๊ยสิงโตมาจริงๆเลย
อุ๊ยแรงมาก
ขอบคุณมากเลย
วันนั้นมีคนส่งสิงโตมาหนูล้มเกือบร้องไห้เลยกลัว
ไม่เคยดู Universal อะไรนะ
Lion King
Universal Studio มารีสวยนะเมื่อคืน
ขอบคุณบ้านมหาเฮงด้วยนะคะ
เออตัดหน้ามาเข้ากับนางมาก
อืม
นะคะขนาด
ฝ่อมาก
สู้ไหม
เห็นละ
ที่นี่มีร้านตัดผมว่าจะไปตัดหน้ามา
โอ้ย
เดี๋ยวตัดให้มา
เอาจริง
มัดอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดแล้วก็เด้ง
เคย
แล้ว
ปึ้ง
แล้ว
ก็เด้ง
อยากได้อยากตัดหน้ามา
ลองอ๋อวันนั้นก็ติดนี่หว่าเนาะ
นี่คือถ่ายอยู่ปะเนี่ย นี่ถ่ายอยู่ปะ
แต่ว่าตั้งเฉยๆไม่ได้จะถ่าย
เป็น prop
เดี๋ยวรอแบบนี่ไง
น้ำเปล่าก่อน
เสื้อนี้มี story นะ
ใช่
หนูเคยไปท่าช้างตอนปี4กับเพื่อนใช่ไหมแล้วมันฝนตกเมา
ซิมบา
ทำนิ่งทำนิ่ง
มูฟาซา
จากเสื้อขาวเป็นสีดำหมดเลย นอนกลิ้งกับพื้น
ไม่รู้ตัว ล้มหรือว่า
ล้มแล้วกลิ้งนอนเพื่อนก็ดึงขึ้นแล้วก็หงายหลังกับ
เอ้ยก็ยังเอาใส่อยู่อะนะ
ใช่ตื่นมาก็แบบ ไม่ดำขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย สภาพ
โห ออกจมูก น้ำออกจมูกเลย เมื่อกี้มีคนแนะนำบอกให้เอาแขนขึ้นแล้วหน้าแบบนี้แล้วช่วยให้ดีขึ้นแล้วเมื่อกี้ลองไอแล้วคือน้ำออกจมูกเลย เทคนิคอะไรวะ จริงปะเนี่ย โอ้หมาย
ขอสเปรย์หน่อย
อะไรอ่ะ
ปราสาทนี้สวยมากเลยอะ
ปราสาท จากบ้านมหาเฮง
และซาเจส
ขอบคุณปราสาทจากบ้านมหาเฮงด้วยนะคะขอให้บ้านมหาเฮงเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปทำการสิ่งใดก็ขอให้มั่นคง ขอให้กำไรขายได้ยอดเป็นพันล้านร้อยล้าน สาธุ
ถ้าผมพังนะเซ็ตเนี้ย
<coughs> อันไหนอะ
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
อ๋อ บีบจมูกเหรอ แล้วยังไง
เห็นไหม
เราหายใจแป๊บนึง
Sweet
ดีขึ้น สวัสดีพี่ขวัญด้วยนะคะ สวัสดีซินชาวเวียดนาม ศอกบวมนี่ไง ปะถ้าไม่บวมมันจะเป็นอย่างนี้
ฮัลโหลครับ
มาเหมือนกัน
คือไม่บวมมันจะเล็กๆ อันนี้แผลเก่า
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันบวมอ่ะ
ตอนนี้อยู่
เนี่ย
สมุยกับอิงฟ้าชาล็อตครับ
เมื่อเช้าลื่นล้ม ไม่ใช่ลื่นล้มหรอก
ลง
มันลื่นแล้วศอกอ่ะ มันไปค้ำ แล้วมันก็ไปโดนซิงค์แบบบัก
ลงครับลงไปแล้วครับเมื่อเช้านี้ อ่าใช่ ลงแล้ว แต่ว่าตอนนี้เหลือ ร้องเพลงครับ ลงอันร้องเพลงไปครับ ตอนนี้ใช่แล้ว
<coughs>
ใช่เมื่อคืนโอ้โหมีหนูยุ่งมากเลยอะไปงานที่กรุงเทพแล้วแบบดูกัน10 คนอะไรอย่างเงี้ยมันเลยไม่มีเวลา
ขอบคุณเครื่องบินจากบ้านมหาเฮงด้วยนะคะ
แล้วแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้หนูจะลงที่เป็นอันนี้ล่าสุดที่ไปทำ
น่ารักจังเลยอ่ะ ส่งของขวัญให้ตลอดเลยทุกคน
แฟนมีตติ้งเด็ก
วาย
ได้ครับ โอเคครับ มีชื่อไหมครับหมายถึงว่าเป็นรหัส
ขอบคุณรถแลมโบด้วยนะคะ จากบ้านมหาเฮงนะคะ ขนาดเลยขอบคุณมากๆค่ะทุกคน
ได้ครับ
ฝากไปกดติดตามบ้านมหาเฮงด้วยนะคะ
เพจเขานิ่งว่ะ
เขาน่ารักมาก <coughs> ขอเสื้อไม่อะ ก็เซ็กซี่ไง นึกว่าจะฟาดนะนึกว่าจะฟาดบัก <coughs> ใส่แว่นแล้วมันจะลอยปะ โคตรเท่ หล่อบอกแล้วว่า เสี่ยเบิ้ม มาเยือนสมุยมันก็ต้องสะเทือนปะ สรุปนอน นอน
มันมีกี่อันวะจะดูยังไง
มันเป็นดิจิตอลปะ
ดี
พอแล้ว <coughs>
มันว่ามันพายุเข้าหมดเลย
แต่ว่าดูคลื่นมันนิ่งมากเลยนะ
นี่ อันเนี้ยน่าจะตกแบบหยุ่มหยิมอ่ะ
เรามีแผนจะเล่นน้ำทะเลกันปะ
ว่า ขอดูก่อน
ที่เป็นน้ำ
เล่นบอร์ดไง อยากเล่น
อยากพายเรือ
พายบอร์ด
paddle board เหรอ
ใช่มันมีบอร์ดกับคายัก
มี paddle board จริง
เออไม่ได้เอากันแดดมานี่
ฝนตกไหมไม่ตก
เอามาไลฟ์สไตล์เดิม
ทาตัว
แต่ว่ามันเหมือนจะตกค่ะ
ได้ ไม่มีแต่ทาหน้าทาตัวไม่มี
อยากไปซื้ออะไรไปกินที่โรงแรมอ่ะ
มันมีเซ็นทรัลด้วยนะที่เนี่ย
ตื่นเต้นกับเซ็นทรัล
ช้อปปิ้งไง
อะไรก็
มันมีอะไรบ้างอ่ะ เซ็นทรัล พี่ฟ้าเอากระเป๋ามันนี่เดี๋ยวหล่นลงไป
Thank you so much.